โอเคครับ ผมพีศรีภาคครับ เราอยู่กันที่สนามช้างงาน Fanatec GT World Challenge Asia ครับ เราก็อยู่กับนักขับคนไทย น้องท็อปธนาถเสถียรธีรกุล โอเคครับ น้องท็อป สวัสดีครับ โอเค น้องท็อปเนี่ยก็จะเป็น ลูกชายของเฮียมงคลเสถียรธีรกุลนะครับ นักแข่งระดับรายการของประเทศไทย แต่ว่าวันนี้เนี่ย นอกจากการแข่งขันแล้วเนี่ย เราจะพามาพิเศษนะครับ เป็นสาระเร็ว special คือพามาเจาะรายละเอียดของรถแข่งที่เขาเรียกว่ารถแข่ง GT3 อย่างบางคนอาจจะสับสนปอร์เช่ก็จะมีรุ่น GT3 อยู่แล้ว แล้วทำไมมีรถแข่ง GT3 อีก สรุปแล้วมันเป็นยังไงกันแน่ รถมันสามารถทำอะไรได้บ้าง หรือห้ามทำอะไรบ้าง แล้วก็ที่สำคัญคือใน cockpit หลายคนสงสัยว่าปุ่มอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายเนี่ย แต่ก็ก่อนอื่นเนี่ยขอให้น้องท็อปอธิบายก่อนว่ารถแข่ง GT3 จริงๆแล้วมันคืออะไร
ครับผมGT3 นะครับ อย่างแรกก็คือจะมีรถแข่ง GT3 ได้เนี่ย ต้องมีคล้ายๆ GT3 รถบ้านก่อนนะครับ เพราะว่าคันเนี้ยมันก็ base มาจากรถบ้านตัว 992 นะครับผมPorsche เนี่ยจะมี GT3 ครับ ซึ่งเป็นรถ Cup Car พวก One Make Race นะครับ แล้วก็นี้ก็จะเป็น GT3 R นะครับ ที่แตกต่างกันก็คือตัวคันเนี้ยจะเตี้ยกว่าแล้วก็กว้างกว่า
ปกติแล้วเนี่ยก็จะมี GT3 ที่เป็น Carrera Cup
ใช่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 ครับ
รุ่นหนึ่ง อันนั้นก็เหมือนกับว่า body จะแคบเหมือนเป็นแบบรถ
ใช่
standard
ครับ
ล้อ center lock เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวดูตาม insert ได้เลยแล้วอันนี้ก็คือ
ครับ
GT3 มันจะดูแบบโหดๆนะมีโป่ง
ใช่ครับ จะค่อนข้างเตี้ยกว่าเยอะครับ
ครับผม โอเค แล้วก็ดูรอบรถครับ พวกอุปกรณ์ที่ ให้มาจากโรงงานเนี่ย อันไหนที่ทำได้ปรับแต่งเพิ่มได้บ้าง
ปรับแต่งเพิ่มไม่ได้เลยครับคือ
ไม่ได้เลย
รายการ ทุกชิ้นส่วนนะครับ มันต้องมี homologate
ครับ
นะครับ ถ้าไม่มี homologate เขาจะไม่ให้ใช้ นะครับ ก็ทุกอย่างเนี่ยส่วนมากแล้วกันต้อง homologate หมดเลย แล้วก็ข้างในอย่างเงี้ยครับ ข้างใน cockpit อย่างเงี้ย พวกเทปแบบเนี้ยเขาบอกว่าต้องค่อนข้างกันไฟด้วย
ครับ
ครับผม คือถ้าสมมติเราแปะเทปอะไรอย่างเงี้ย มันไม่กันไฟเขาก็ไม่ให้ใช้อีก แต่ว่าจะบอกว่าเขารู้ได้ไง เขาก็ไม่เคยเอาไฟมาจุดนะฮะ
แต่ว่า อันนี้ทำไมอันนี้ ถามว่าพันไว้ทำไมครับเนี่ย
อันเนี้ยครับ คือเวลาเปลี่ยนตัวเนี่ยถ้าสมมติเราไม่พันไว้อะครับ มันเป็นเชือก แบบเนี้ย มันดึงยาก มันหายาก
ครับ
ครับเวลาจับอันนี้เสร็จปุ๊บมันจับง่ายกว่า เวลาเราจะแบบคลายอะไรเงี้ย เพราะว่าเวลาเราเปลี่ยนตัวเนี่ย
อ๋อ
เข้ามาจากปากทาง pit ถึง pit อะครับ มันระยะมันสั้น นะครับ เวลาเราจะจับอันแบบแค่เชือกอันบางๆ มันหายากอะเราก็เลยจับแบบดึงอันใหญ่ๆมันจะง่ายกว่านะครับ อันนั้นคือเวลาเปลี่ยนตัว
โอเคก็คือแต่ว่าอันนี้อย่างที่บอกครับว่าจะต้องเป็นกันไฟด้วย
ครับ
อันนี้คือเป็นกฎของเขาครับผมแล้วเวลาเข้า
ครับ
pit อ่ะ เราจอดก่อนแล้วก็กด อะไรนะ pit lane speed limit ก่อน
ครับ คือต้องกดก่อนถึงเส้นครับ
อ๋อ
ครับ กดก่อนให้ สมองมาทำงานก่อน นะครับ
แล้วที่ว่าเวลาขับเข้ามาแล้วเสียงมัน อะไรนั่นคือ
ใช่ อันนี้คืออยู่ใน speed limit แล้ว
ครับผม
ครับผม
ตอนออกก็ต้องกด
ตอนออกต้องกดออก
อ่า
ใช่ คือเรากดแค่สองครั้งครับ คือตอนกดเข้าแล้วก็กดออก
อ๋อ แต่ว่าช่วงออกจาก pit ก็ยังต้องมี speed limit อยู่ก็ยังปรื๊ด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 
ใช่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 ครับ
บางคนก็ออกตัวแรงเลยนะ
แต่ว่า ใช่ครับ คือตอนออกเนี่ยมันจะมี launch mode launch mode ก็คือตรงนี้มันคือ hand clutch นะครับ ปกติปกติจะอยู่ที่เท้าเนาะแต่ว่าเป็นรถแข่ง
อ๋อ
รถแข่งสมัยใหม่เนี่ย จะอยู่ที่มือหมดแล้วนะครับคล้ายๆ Formula One
ครับครับ อ่า
เราก็จะดึงอันนี้หนึ่งครั้งเหยียบเบรกไว้แล้วก็เหยียบคันเร่งมันยังไม่ไปจนกว่าเราจะปล่อยเบรก
อ๋อ
พอเราปล่อยเบรกเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็น launch control ออกไป
ครับ
นะครับ ถ้าดูจากพวงมาลัยเนี่ยอาจจะ ไม่งงมากเข้า Formula One นะ Formula One น่าจะมีปุ่มเยอะแยะนู่นนี่นั่นไปหมดเลย
อ่า ครับ
ของเราก็จะไม่มีอะไรมากครับสองตัวนี้ก็คือเป็น traction นะครับ traction ABS traction ตอนอันนี้คือตอนที่เรากำลังเข้าโค้ง
ครับ
อันนี้คือออกโค้งนะครับ
อ่า
ตัวนี้เป็นฮะ
อ๋อแต่ปรับแยกได้ด้วย
ใช่มันสามารถปรับแยกได้
มัน แล้วท็อปจะปรับไงเข้าโค้งออกโค้งอะไรอย่างเงี้ย
คือมันขึ้นอยู่กับว่าถ้าตอนเราเข้าโค้งอะครับ เรารู้สึกว่ามันลื่นแค่ไหน
อ่า
ถ้าสมมติเราลื่นเยอะเราก็ปรับเพิ่ม ถ้าสมมติตอนออกโค้งเนี่ยเวลาเราเหยียบคันเร่งเสร็จปุ๊บ ล้อมันฟรีตลอดเวลาเลยแล้วก็เพิ่ม
อ๋อ
แต่ว่าสุดท้ายอะครับ ก็คือเหมือนแบบเราไม่ได้ปรับกันเยอะมาก เราจะอยู่เลขไหนก็บวกลบหนึ่งอะไรเงี้ย
ครับผมไม่ได้ว่าขับทีปรับทีไม่ใช่อันนั้นจะสับสน
ครับ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับ ความชอบของนักแข่งแต่ละคนนะครับ
มีอะไรอีกมั้งครับเห็นมีปุ่มอื่น
อันนี้มี high beam ไฟสูง
ครับ
เวลากดกระพริบไฟปุ๊บปุ๊บปุ๊บไล่คันหน้า นะครับ อันนี้วิทยุ อันนี้ปุ่มสตาร์ทเครื่อง อันนี้ปุ่มโอเค เวลาเหมือนแบบ เราเจอปัญหา อะไรในสนามเนี่ยเราอยากจะรู้แบบให้มันขึ้นในโชว์ใน Data อย่างเงี้ยเราก็กดปุ่มนี้
ครับ
เราก็มาบอกว่าเนี่ยเรากดตอนรอบนี้นะ
อ่า
engineer ก็จะมาดูแล้วว่า เออโอเค เรากดตรงนี้นะเขาจะได้รู้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับว่าเราตรงไหน ถอยหลังนะครับ เปลี่ยนหน้าจอ ดื่ม full course yellow full course yellow สนามนี้ก็เวลาเขาโชว์ป้ายครับ full course yellow ก็กดปุ่มนี้ แล้วแต่ว่าความเร็วเราต้องต่ำกว่า 80 ถึงจะทำงาน
อ่า ครับมันทำงานยังไง
แค่กดเลยครับ กดปุ๊บปุ๊บ
อ่า
แล้วมันก็จะขึ้นหน้าจอตรงนี้ครับ มันจะขึ้น full course yellow
ครับ
FCY นะครับเราก็เหยียบคันเร่งจุ่มมิด มันก็ยังอยู่แค่ 80
อ๋อ หมายคือว่ากรณีธงเหลือง
ใช่ใช่
อ่า
ธงเหลืองที่กรรมการไม่อยากเอา safety car ออกมา
ครับ
หรือ เอา full course yellow ก่อนแล้วค่อย safety car อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผมอ๋อก็คือกำหนดว่าไม่เกิน80
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าเราจะไปจ่ายเองเฮ้ย70 80เราก็คงกะลำบาก
ใช่ครับ ก็เลยกดปุ่มนี้ง่ายกว่า
อ๋อกดปุ๊บเหยียบคันเร่งจมไปเลยถึงเวลาปุ๊บถ้าเป็นธงเขียวปุ๊บก็ปลด
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ไปต่อเออระบบนี้เราเพิ่งเห็นนะเพราะว่าตอนเช้าๆเนี่ยเมื่อกี้ผม เราอยู่ที่ Big Hotel ไงเราก็เห็นมีป้ายอันหนึ่งที่ว่า FCY แล้วเอ๊ะมันคืออะไร ครับก็บรรจุไว้ไปเลย
เมื่อวานไม่มีเลย เมื่อวานไม่มีอุบัติเหตุไม่มีอะไรเลยเขาก็เลยไม่ได้ใช้นะครับ แต่ว่าวันนี้ race ที่ 2 อาจจะมีนะครับผม แล้วก็ wiper เรียกว่าอะไรนะ
ปัดน้ำฝน
ใบปัดน้ำฝน
ครับ
อันนี้กดปุ่ม pit limit นะครับ อันนี้
อ๋อครับ
เน้นๆก็จะมีแค่นั้นครับ ตรงนี้ก็คือเหมือนแบบ ปรับแอร์ มีแอร์ด้วย
มีแอร์ด้วย
มีแอร์ด้วย แอร์เย็นนิดนึง
ปกติขับแล้วเปิดไหม
โอ้โหเต็มที่ครับ
<laughs>
ไม่งั้นร้อนมากครับ
ไป heat stroke เนาะ
ครับผม
แล้วเปิดกับปิดอัตราเร่งเวลาต่อรอบต่างกันไหม
ทางตรงก็จะเสียนิดหน่อยครับ
ครับ
แต่ว่าเรายอมที่แบบเราขับแบบ fresh ดีกว่า ถ้าสมมติเราขับไปแล้วแบบโอ้โหเหนื่อยมากแล้วแบบมัน performance มันจะ drop เยอะกว่า
โอกาสเกิดอันตรายจะเขาเรียกว่าได้ไม่คุ้มเสีย
ใช่ ใช่ครับ
โอเคมีอะไรไหมครับ belt
มี belt แล้วก็ตรงนั้น โอ้มองยากนิดนึง
ครับ
ตรงนั้นก็จะมีคล้ายๆปุ่มแบบพวก
ตรงกลางใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ เปลี่ยนโหมดของ ABS ครับ เวลาฝนตกอะไรอย่างเงี้ยก็จะกดตรงกลางนะครับ
ครับครับ
แล้วก็มีปุ่ม Free Reset นู่นนี่นั่นตรงนั้นนะครับที่เขียนว่า My Lap จะเป็น Driver ID
ครับ
คือของนักแข่งแต่ละคนท็อปออกไปเขาก็ต้องเปลี่ยนหนึ่งครั้งอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะมีกล้องตรงจอตรงนั้นนะครับ ก็เป็นกล้องหลัง มีทั้งกระจกหลังแล้วก็มีทั้งกล้องหลังเลย
เอาให้ครบเลยว่างั้น
ใช่ครับ
แล้วก็ที่ผมชอบมากเลยคือตัว Window Net Safety Net นะครับ อันนี้เนี่ยก็ต้องเป็นของ FIA เหมือนกัน
ครับ เนี่ย homologate
แต่จุดยึดคืออันนี้
ใช่ครับ ลองเสียบดูเลยก็ได้ครับ
นี่คือล็อกแล้ว
อันนี้คือล็อกแล้ว
ปึ๊บแล้ว แต่เรารับปลดปุ๊บ
กดครับ
ผมว่าง่ายดีเนาะ คืออยากให้ Souped Up มาใช้อย่างนี้บ้างอ่ะมันง่ายแล้วมันปลอดภัยทำไมต้องมี2งานนะครับ
คือเหมือนเวลาเกิดอุบัติเหตุอะไรเงี้ยครับ มือเขาบอกว่าแบบมืออะจะได้ไม่เหวี่ยงไปฝั่งนี้ด้วย คือที่เขากันก็คือเหมือนแบบเรา
ให้อยู่
แรงเหวี่ยงใช่ให้อยู่ตรงกลางใช่ครับผม
ให้มันอยู่ในนี้ แล้วจะขอดูฝั่งนู้นหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
ฝั่งนู้นมีอะไรบ้างเปิดได้ไหม
ฝั่งนี้จะเป็นพวกอิเล็กทรอนิกส์มากกว่านะครับ ก็คือจะมีV-Box กล้องวิทยุ กล้องไลฟ์วันอาทิตย์นี้เขาติดให้ด้วย ก็เป็นไลฟ์สดนะครับ
อ๋อมีไลฟ์ด้วยไลฟ์จากในรถเลย
ใช่ครับดูได้จาก YouTube นะครับของรายการ GT World แล้วก็เป็น 9 9 9 9 9 1 1 on board นะครับทั้งมีทั้ง Race 1 Race 2 Race 2เดี๋ยวก็จะแข่งนะครับ
ก็อาจจะมีข้อได้เปรียบที่ว่าเวลาเราขับยังไงอะไรพวกนี้ทีม service ทีมงานก็อาจจะเห็นด้วย
คือจริงๆ
มีผลไหมครับ
เขาให้ คนดูครับ
อ๋อ
คือเราเวลา engineer หรืออะไรพวกนี้ดูเนี่ยเขาจะดูอยู่ตรง นู้นนะครับ
ตรงมอนิเตอร์
เขาจะดูพวก Data ซะมากกว่าแต่สำคัญกว่าว่าเหมือนแบบมีอะไรเกิดขึ้นกับรถหรือเปล่า
ครับ
นะครับ
อ๋อก็เห็นมี Data Logging โชว์ข้างบนด้วยเมื่อวานผมก็แอบดูมา
ใช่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 แล้วก็มีน้ำหนัก แล้วก็มีสมอง แบบพวก อิเล็กทรอนิกส์อะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคอันนั้นก็เป็นเรื่องของรถแข่งละอันนี้แล้วก็พวกอุปกรณ์นี้ก็ไปเกี่ยวกับรถยนต์นะครับมันจะค่อนข้างลึกไปแล้วอันนั้นไปเกี่ยวกับรถแข่งละ โอเคแล้วก็มาดูเครื่องครับ หลายคนสงสัยว่าเครื่อง GT3 แม่งต้องโมเต็มต้องมีเทอร์โบอะไรนั่นนู่นนี่อลังการหรือเปล่า
อยู่ข้างหลังครับแกะ thank you just for a few seconds ครับนี่ก็เครื่องจะอยู่ข้างหลังนะครับ ถ้าเห็นอย่างนี้ ก็จะเป็นยังเป็น NA อยู่นะครับ NA 400 ไม่เชื่อหรือ500 น่าจะ500 500 นะครับ
ประมาณ 500 อ่ะคิดว่า500แล้วกันโอเค
ครับ แต่ว่ารายการนี้นะครับก็จะมีBOP นะครับ แล้วก็จะมีเหมือนแบบอุด
Restrictor
ใช่ restrictor พวก restrictor นู่นนี่อะไรด้วย ซึ่งสนามนี้เราก็ได้ restrictor ที่ค่อนข้างเล็กนะครับ 36 ไม่ถึง38 ประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าทางตรงเราคือแบบสู้คนอื่นไม่ได้
คือแรงม้าเราก็ต้องลดลง
ใช่ครับ
ด้วยความที่ว่าเราเป็นมือ silver ด้วยป่ะ
มือ silver silver เนี่ยเราจะโดนถ่วง28 โล
ครับ
นะครับ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม แต่ว่าเราโดนไปอย่างแล้วนะครับ ถ้าดูจากเมื่อวานเนี่ยฮอปแซงขึ้นมาที่ 4 ได้แล้ว นะครับผมที่ 4 ที่ 5 เอ้ยที่ 4 แล้วเสร็จปุ๊บ ทางตรงเนี่ยเราโดนออดี้
ช้อน
สวนแบบ เหมือนเราหยุดแล้ว
แล้วนี้ก็จะมีแบ่งมาอย่างเรื่องเครื่องว่าสมมติว่ารถ NA จะต้อง CC เท่านี้รถเทอร์โบจะต้องเท่านี้
เขาจะมา ปรับที่ BOP ครับ ว่า
Balance of Performance
ใช่ว่าคันเนี้ยควรจะโดนถ่วงเพิ่มเท่าไหร่
ครับ
ใส่ restrictor เท่าไหร่ride height maximum เท่าไหร่ลงได้แบบ
ที่สุดเท่าไหร่
เตี้ยสุดเท่าไหร่ใช่
ประมาณนี้
อาทิตย์นี้เราก็โดนเอาหน้าสูงขึ้นครับ พอเอาหน้าสูงขึ้นเสร็จปุ๊บรถมันก็
ไม่ grip เท่าไหร่
ใช่ครับขับยากขึ้นอีก
แล้วปอร์เช่ปกติหน้าเบาอยู่แล้ว
ครับ
ก็ BOP เนี่ยก็จะเป็นแต้มต่อที่ทางผู้จัดเขาจะคำนวณกำหนดนะบางทีมันอาจจะไม่ได้บอกว่าเฮ้ยมันจะอาจจะต้องเป๊ะๆตามนี้อาจจะขึ้นอยู่กับดุลพินิจของเขาด้วย
ใช่
ครับอันนี้ก็อยู่ที่ตำแหน่งด้วยไหมฮะตำแหน่งที่วิ่งสมมติที่หนึ่งก็โดนเยอะหน่อย
ขึ้นอยู่กับ ว่าอาทิตย์นั้นนะครับรถยี่ห้อเนี้ยเร็วขนาดไหนแล้วกัน ถ้าสมมติเขาเร็วมากเนี่ย ตอนหลังจากจับเวลาไปแล้วเขาอาจจะมี ปรับนิดหน่อย
ครับ
อะไรเงี้ยครับ
เรื่องของระบบเบรกกับช่วงล่างครับ เราสามารถปรับแต่งอะไรเพิ่มเติมได้บ้าง
เอ่อ คือช่วงล่างเนี่ยครับช่วงล่างกับเบรกเนี่ยเขาจะมาเป็นเซตให้เลยนะครับผมเราสามารถเลือกได้แค่ผ้าเบรก
ครับ
ยี่ห้อของผ้าเบรก
ครับ
ครับว่าเราอยากจะได้แบบไหน สนามนี้นะครับก็ใช้ Endless นะครับผมสนามที่แล้วใช้พาจิตสนามนี้ใช้ Endless ลอง back to back แล้วรู้สึกว่ายี่ห้อนี้มันค่อนข้างดีกว่า แต่ก็สนามต่อสนามมันก็อาจจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ สนามหน้าเขาอาจจะใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้ครับผม
แล้วช่วงล่างครับใช้ของอะไร
ช่วงล่างก็KW
ช่วงอัพ
ครับ
อ๋อโอเค
แต่ว่าที่เนี้ยคือทำไมถึงใช้ยี่ห้อนี้ เพราะว่า Porsche บอกมา
ครับ
Porsche แบบใส่รถมาได้เลยครับผม
แล้วก็แต่ว่าเราก็จะปรับเซตอะไรต่างๆตามที่เราชอบได้
ใช่ครับ
อ่ะเจน้องท็อปดูนาฬิกาแล้วใกล้ถึงเวลาแข่งแล้วก็ขอบคุณน้องท็อปมากนะครับที่มาเปิด pit แบบ exclusive ให้ดูรถแข่ง รุ่น GT3 ก็ปกติแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นมันวิ่งอยู่ในสนามก็อาจจะสงสัยว่ามันมีอะไรบ้างวันนี้เราก็เจาะ เท่าที่เจาะได้ให้ชมก็เป็นรายละเอียดที่น่าสนใจครับขอบคุณมากครับขอบคุณน้องท็อปครับ ก็เป็นการทำสกู๊ปแบบ Exclusive จริงๆนะครับสำหรับสาระเร็ว Special แล้วก็พาไปดูรถแข่งตระกูล GT3 นะฮะซึ่งปกติแล้วเนี่ย ใน cockpit อะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้เปิดให้ดูกันง่ายๆนะครับแต่ว่าเราก็สงสัยมีหลายคนสงสัยแหละว่าเฮ้ยแบบไอ้ต่างๆปุ่มพวงมาลัยตั้งเยอะตั้งแยะข้างในนั้นเนี่ยเฮ้ยนักแข่งเขาใช้กดทำอะไรวันนี้เราก็หายสงสัยแล้วนะก็ต้องขอขอบคุณทาง น้องท็อปธนาและทีม Absolute Racing นะที่อนุญาตให้เราเข้าไปถ่ายทำแบบ Exclusive จริงๆนะครับก็เป็นคอนเทนต์สนุกๆอีกแบบนึงนะครับจากรายการ Fanatec GT World Challenge Asia ครับขอบคุณทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ XO Autosport ด้วยนะครับสวัสดีครับ